จงหาพื้นที่รูปห้าเหลี่ยม โอ้โห ถ้าน้องดูจากรูปเนี่ย มันมีจุดทั้งหมด ห้า จุด น้องต้องใช้สูตรการหาพื้นที่ n จุดใดๆ หาพื้นที่ขอย่อพอทอจุดนี้นะ หาพื้นที่ n จุดใดๆ ซึ่งสูตรหาพื้นที่ n จุดใดๆเนี่ย มันน่าจะออกในคณิตหนึ่งมากกว่าเนาะ มัน มันคือหนึ่งในสูตรของเลขาคณิตวิเคราะห์อะ เลขาคณิตวิเคราะห์ที่พี่ลงสรุปไปก่อนหน้านี้ใน TikTok มันมีสิบสูตร ตอนนี้ประมาณสูตรที่หก พื้นที่ n จุดใดๆ คือไม่ ไม่ว่ารูปของเราจะมี ห้าจุด หกจุด เจ็ดจุด แปดจุด ใช้สูตรเนี้ยหาได้หมด แต่ต้องรู้จุดยอดมุมทั้งหมด แล้วอันนี้เรารู้ไง สูตรพื้นที่เป็นแบบนี้ น้องดูตามพี่ เราเอาเลยนะ สูตรพื้นที่ ไม่ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เจ็ด กี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ ต้องเป็นหนึ่งส่วนสองขึ้นก่อน ไม่ ไม่รู้แหละกี่เหลี่ยมก็ตาม ต้องเป็นหนึ่งส่วนสองขึ้นก่อน แล้วก็คูณ ต่อนะ ต่อนะ อันนี้ อันนี้พี่สอนสูตรในโจทย์เลยนะ ในตัวเลขในนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าไปเขียนสูตรเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง อ่ะ เราอาจจะงงได้ สอนสูตรผ่านนี้เลย หลังจากนั้นพอเราใส่หนึ่งส่วนสองมีคูณแล้วเนี่ย ให้น้องใส่ absolute เขียนห่างๆไปพี่อ่ะ ใส่ absolute เพราะว่าอะไร พื้นที่แม่งต้องเป็นค่าบวกอยู่แล้ว เราเลยต้องใส่ absolute หลังจากนั้นในแอป เราจะใช้การวนจุด โดยน้องเริ่มจากจุดไหนก็ได้ จะสอง สิบ สี่ สอง หก หก ใครก็ได้ แต่ถ้าถามพี่นะ เอาเลขน้อยๆอ่ะ จะได้คิดง่าย ถ้าเป็นพี่ก็เริ่มเลขเนี้ย ถ้ามีเลขศูนย์พี่เอาเลขศูนย์แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเลือกเลขน้อยๆ ให้น้องเลือกสี่สอง ตามพี่ก็ได้ง่าย ง่าย อ่ะ น้องก็ใส่เลยสี่ด้านบน สองด้านล่าง ด้านบน y ด้านล่าง หลังจากนั้นน้องจะวนไปข้างบน หรือวนมาด้านขวาก็ได้ เราจะใช้หลักการวนจุด และให้มันวกออกมาที่เดิม จะไปหกหก ไปสิบสองสี่ ก็ได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ห้ามข้าม ห้ามแบบพี่พี่ ผมอย่างนี้ได้ไหม สิบสองแปด หกหก สิบ แล้วก็วนกลับ ไม่ได้ มันต้องวนไปเรื่อยๆอ่ะ ห้ามข้ามข้าม ห้ามข้ามจุด จะขึ้นบน จะด้านขวาได้หมดเลย ห้ามกระโดดข้าม ถ้าเป็นพี่ก็มาหกหกแล้วกัน มันได้หมดอ่ะ ทันไหม น้องจดหลักการไปดีนะ มาหกหก แล้วก็มาสิบสองสี่ มาสิบสองสี่ และก็ไปสิบสองแปด เสร็จแล้วพี่ตบกลับมาสองกับสิบ แต่เริ่มจุดไหน เราต้องจบด้วยจุดนั้น มันจะปิดด้วยสี่สองอีกหนึ่งรอบ ที่พี่บอกก่อนหน้านี้ว่า ถ้าจุดเนี้ยแม่งมีศูนย์ยิ่งดี เพราะว่าอะไร พอมันเริ่มด้วยศูนย์ เดี๋ยวมันก็จะปิดท้ายด้วยจุดที่มีศูนย์อะ ถ้าเราเริ่มด้วยเลขน้อย มันก็จะปิดท้ายด้วยเลขน้อยอะ ถูกไหม มันก็จะคิดง่ายกว่า เพราะด้านในทั้งหมดอะ เราต้องมาหาเด็ก ข้างในเนี้ย เดี๋ยวพี่ไล่ดูก่อนนะ ว่าพี่ลอกตรงไหนผิดหรือเปล่า ปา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  อันนี้สูตรใช่ครับ อันนี้คือสูตร อันนี้คือสูตร ใช่ใช่ข้างในเป็นการหาเด็ด ข้างในเป็นการหาเด็ด ข้างในนะ ต้องเอามาหาเด็ด ทีนี้เวลาหาเด็ดเนี่ย เราจะแยงลง พี่ทำให้ดูก่อนนะ แยงลงเครื่องหมายจะเหมือนเดิม หกกับสี่น้องได้ยี่สิบสี่ แล้วเราก็แยงลง หกกับสี่ก็คือคูณกันได้ยี่สิบสี่ ไม่มีเครื่องหมายก็คือบวก หลังจากนั้น สิบสองกับแปด มันเป็นเก้าสิบหก ไม่มีเครื่องหมายก็คือบวก หลังจากนั้น สิบสองกับสิบ มันจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่มีเครื่องหมายก็คือบวก แล้วก็สุดท้าย สองกับสอง ได้บวกสี่ เพราะว่าคูณลงเครื่องหมายเราจะเหมือนเดิม ทำแนวตั้งได้ไหมครับ ได้ครับ ได้ครับ แต่แต่ปากเออเออพี่เคยเห็นในในแบบเรียนเป็นแนวตั้งอยู่ แต่ว่าพี่ถนัดเป็นแนวนอน แต่แนวตั้งก็ได้ แนวตั้งก็ได้ หลังจากนั้นเป็นการแยงขึ้น ใช้สีอะไรดีวะที่ เออเอออันนี้ได้ อันนี้ได้เนี่ย แยงขึ้น แต่แต่อันนี้อันนี้เวลาพี่จำหรือเป็นเป็นเป็นสูตรที่พี่ทำนะ แยงขึ้นพี่จะกลับเครื่องหมาย หรือหรือน้องจะจำว่าแยงลงไปลบแยงขึ้นก็ได้เหมือนกันน่ะ มันมันแล้วแต่หลักการว่าเราอยากจำแบบพี่หรืออยากจำแบบไหน มันได้เหมือนกัน มันถูกเหมือนกันนะ ไม่ไม่จำเป็นต้องจำแบบพี่ก็ได้ พี่แยงขึ้นแล้วเครื่องหมายนะ อันนี้คือหลักการพี่นะหกกับสองได้ลบสิบสอง หกกับหกกับสิบสอง สิบสองหกเป็นลบเจ็ดสิบสอง มันต้องกลับเครื่องหมายไงแยงขึ้นอ่ะ แล้วก็สิบสองสี่ได้ลบสี่สิบ แล้วก็แปดกับสองเนี่ยมันจะเป็นลบสิบหก เพราะว่าแยงขึ้นต้องกลับเครื่องหมาย สี่กับสิบมันจะเป็นลบสี่สิบ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็จะเอาบนกับล่างมาบวกกัน เพราะมันก็คือการหาเด็ก เป็นลักษณะ ทีนี้พี่เห็นแล้วว่ามันมีคู่หนึ่งที่เขาตัดกันได้ ก็คือยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่มันจะได้สี่สิบแปด เดี๋ยวตัดดีๆแล้วกันเผื่อน้องงง งงลายมือพี่แหละ ยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่มันจะได้บวกสี่สิบแปด และเราไปเจอกับลบสี่สิบแปดมันจะตัดกันได้ หลังจากนั้นพี่รวมด้านล่างก่อนก็ได้ ทีนี้ด้านล่างคู่เนี้ยน้องจะได้หนึ่งร้อย แล้วก็เอาไปบวกร้อยยี่สิบ มันจะเป็นสองร้อยยี่สิบ เสร็จแล้วด้านบนเนี่ย ขอเวลาแป๊บ คู่นี้จะเป็นลบแปดสิบสี่ แล้วก็คู่นี้มันก็จะเป็นลบหนึ่งร้อย แล้วก็มาคู่นี้ลบหนึ่งร้อยกับลบสี่สิบเป็นลบร้อยสี่สิบแล้วเวลาเอามาบวกกันมันจะได้แปดสิบ แต่มันต้องมีแอปคุมอ่ะยังไงพี่ก็อยากให้เขียนแอปคุมอ่ะเผื่อมันเป็นลบถึงแม้มันจะได้ค่าเดิมมีแอปคุม แล้วก็มีหนึ่งส่วนสองคูณข้างหน้าทีนี้แอปแปดสิบอ่ะมันจะตอบแปดสิบเราจะได้หนึ่งส่วนสองคูณแปดสิบเราจะตอบสี่สิบนั่นเองใครรู้เรื่องพิมพ์ช้อยสองให้หน่อยวันนี้พอแหละ